อ้าวพี่น้องมึงดูห้างแบบไงเออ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  ดันกัดคักกัดแน่พี่น้อง เอาเบิ่งได้ไหมกัดง่ายกัดขาบันนี้สิแง่เด้อพี่น้องมาไว้แล้วคุณน่ะเขียนบาดไปแล้ว
อืมเอาเอาเอาเลยเอาเลย
เออนะ โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
โอ้หางบักไงเลยครับ
หน้าฮ้อนนี่เออหน้าฮ้อนนี่มดแดงมันหายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยขันย้ำเนี่ยย้ำฮ้อนอันผู้อันซุ่มเสียดเออฟิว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  พาดตัว ไหลลงมาแล้วพี่น้องไหลลงมาแล้วโอ้
โอ้
โอ้เบิ่งแขนเบิ่งแขนเบิ่งแขนฟิว
ไข่ไข่พี่น้อง โอ
นี้
พุ่น่น่ะไตน้ำตัวน้ำตัว
ว้ายตายแล้ว ตีลงตีลงพี่น้องคุณนะเอ้ยไหลลงไหลลงไหลลงไหลมาไหลมาไหลมาเทมา โอ้พี่น้องเห็นเบิ่งกันจะจอดเด้อพี่น้องเด้อไหลหลีเอามือจกบ่ไหวแล้วพี่น้องวันนี้มือบาดเบิดแล้ว อืมอืมอืม อืมคุณนะ อย่า คนจุ่มกุ้มเลย อุ้ยหลายคักหลายเนี่ย หลาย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 พี่น้องหลาย คุณนะ แง่ลงแง่ลงแง่ลง อืม อืมคุณนะเป็นห้วย เป็นห้วยเป็นห้างเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ไข่ไข่คูออกไปแล้ว
เว้ยคุณน่ะอันแนวใส่แสบปวดเนาะ ใส่ใหญ่ๆกว่านี้เด้อใส่ว่า
ต้องใส่ซ้ำกะละมังไง
เออกระมังดำใหญ่
จังสมจังสม
อืม มาสมหน้าสมตาเพิ่นเอาเบิดแล้วบัดเนี่ย
เอา เอาทางต่อไปครับบัดนี้
พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานไทยบ้านเฮานะครับเนาะแง่ไข่มดแดงพี่น้องอันนี้กับมาแง่เราจกไข่มดแดงนะพี่น้องเด้อ นี่เอามาเบิ่ง โอ้ยเต็มยากลำบาก อุกอัก นี่แต่ว่าแห่งแซ่บครับได้แล้วก็คุ้มละ อือฮึ นี่
คุ้มกับการที่ได้มาครับ
แม่นอืม คุ้มหลายคุ้มหลายโอ้ยขึ้นฮอดหัวกูกัดฮอดหำกูกัดแม่มันไปสมองอรดมันผู้ชายกัดหำผู้หญิงสิกัดหยังครับพี่น้อง
<laughs>
เอ้ย
เอาละเด้อครับมื้อนี้ ห้างสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้หลายห้างแล้วอู้
โอ้ย
ดีดีดีเบิ่งดู
โอ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เฮ้ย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 โอ้ตกหลุมแล้วบัดนี้
พูดนะพูดนะ
โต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  ปาดไข่เหียลงไตเบิดพุ่นน่ะ ปาดโทปาดโทปาดโท
เอาละบัดนี้เต็มตัวแล้วพี่น้องเอ้ยพูดนะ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 
เอาเอาเอา โอ้ยพุ่น
อู้
โอ้โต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 
อู้โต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 
ปาดโทพุ่นน่ะพี่น้องหลายคัก
เออ ดูว่าพี่น้องเอ้ยติดเป็นโลแล้วล่ะพี่น้องนี่ก็ได้ได้ลักโลละ
ครับ รู้แล้วครับรู้แล้ว
อืมสิพาพี่พาน้องไปแกงใส่หน่อไม้เด้อบัดนี้
ครับผมเอาไปเบิ่งกันครับผม
อืม ได้ไข่มดแดงเรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้บัดนี้สิมาเอาหน่อไม้ไปแกงใส่เด้อพี่น้องเด้อมีอยู่สองแหนงสามแหนงนี่ล่ะอืม เอา เอาคักๆกันบัดนี้หมดกระไร
เอาครับ หน่อไม้ เอามีดเสียมก้นบ่ล่ะ
บัวเสียมก้นกับบ่ไปเอามาดอกมาบ่พร้อมแหม
เอาเดี๋ยวเอา
หักเอาข้อมันโดนล่ะ
เอารถโอ้
โอ้ยบักไง
พูดนะ
เออ
ครับผมพอได้แกงครับผม
นี่น้อยหนึ่งทางพี่น้อยหนึ่งทางคนบ่เนี่ยหลายคนเอาเป็นบักง่ายๆนี่ไปนำ
เอาหลายคนอยู่ครับ
อืมเอาซะนะ
เอาเอาไปบูบูไปเด้อบูไป
เนี่ยเนี่ยเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งดูพุ่นน่ะ ปาดเถอะเธอ
โอ
เอ้ย้ อันนี้คือสิเอาหญ้ากินดอกพี่น้องมันอันน้อยๆไหมเฮ็ดจังได๋ระบาดนี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เอา เอาตีนยันเอา
เออ เออ
เอานี่ล่ะเจ็บบ่ล่ะ
เออเจ็บอยู่
<laughs>
อ่ะบัดนี้พี่น้องสิพาไปเฮ็ดเด้อบัดนี้ ปาดถูแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
จัดไปครับผม
ปาดถู โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งดูนี่ใบยานางพี่น้องพุ่นน่ะ เกิดน้ำหัวน้ำห้าวน้ำทงน้ำทางสิเหรอครับพี่น้องเฮาก็มาเด็ดเอาปิดเอา หน่อไม้เฮาก็มีเนาะอันไหนเฮาก็มีเบิดทุกอันเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น น่ะบักคักบักคักบักคัก
อืมนะครับ
อืม พี่น้องครับแผนกยองยานางพี่น้องนะ
อืม
โอ้พุ่นน่ะ เงานาเออยองรูปเอาแล้วทิศจะไปยองรูปมันซะแล้วค่อยๆรูปไปเออ
อืม
อืม
เออรูปไปเรื่อยๆ
โอ้มือหนุ่มไปแต่
อืม
ใบหยังกับหนุ่มเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
ลูกเป็น
อืมผักอีตูพี่น้องมึงเด้อพุ่นน่ะ ยอดใหญ่ๆงามๆนะพี่น้องเอ้ยผักอีตูใส่แกงหน่อไม้ พี่น้องครับมาเบิ่งนะครับบัดนี้สิเอาลงหม้อแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยหน่อไม้อันนี้นี่บ่ต้องต้มนะครับบ่ต้องต้มบ่ต้องหยังว่ามันบ่ขม นี่ครับเฮาก็แกงสดๆจังซี่เหรอครับหอมๆแซ่บๆด้วยนะครับพี่น้องเด้อ
แค่น
อันนี้ก็ใส่ปลาแดกครับพี่น้อง จักทับพี่หนึ่งพุ่นละว้าว ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกจ้าหนึ่งทัพพี อันนี้ก็เป็นที่เด็ดจ้ะพี่น้องใส่หลายๆไม่ต้องอยากอายใส่ด้วยครับใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายๆไม่ต้องอายใส่ โอ้ยนัวพี่น้องนัวหลายนัวหลาย
เอาละเด้อครับผมบัดนี้นี่ครับ texture ตัวหลักของงานครับผม
เนี่ยนั่นก็คือไข่มดแดง
นี่แหละครับผม ครับผม
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะพี่น้องเด้อ
เออจัดไป เอาใส่ผักอีตู้เตี๋ย
ตบท้ายด้วยผักอีตัวหอมพี่น้อง นี่
ครับผม
เอ้ยพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยหอนๆหอมๆ ใส่แล้วนี่ โอ้กินกันนะพี่น้องเด้อบัดเนี่ย
ตัวดำดำ
เออส่วนหนึ่งใส่ไข่ส่วนหนึ่งก็สิเอาไปก้อย ปาดที่โทเอาเอาขยัดเทขยัดเทขยัดเท
เช็ดโต๊ะก่อน
ปาดที่โท ก้อยไข่มดแดงนะพี่น้องเด้อบัดนี้อืมก้อยคักๆกันละพี่น้องอืมบ่ได้เฮ็ดให้ขั้นตอนนี้เบิ่งดอก
สุดยอดมากเลยครับ
<coughs> ยานเบียร์ยานนายเอามาก้อยแล้วพี่ละเอ้า
ได้ลวกปะไม่ได้ลวกปะ
กิน